เด็กทำแท้งหนึ่งคนทำทุกอย่างเลยหรือป่วยเป็นโรคมะเร็งปวดเข่าการงานการเงินติดขัด ถูกโกง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เกิด เกิดจากเด็กเพียงแค่หนึ่ง
กรรมมันเลยนั่นแหละหนา ส่งผลแล้วสิครา ให้เรานั่นหนาต้องเจอชะตากรรม
อันนี้ก็ถือว่าเด็กแค้นเด็กโกรธอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เด็กโกรธมากเลยนั่นแหละหนา ยิ่งส่งผลมากนั่นแหละครา เด็กนั่นหนาอยากให้มึงนะ
อ้าว พร้อมจะให้ลูกไปเกิดหรือยัง
ได้ครับ
พร้อมที่จะให้ลูกไปเกิดแล้ว จะเอาอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละ
สิบห้าวันทำได้เปล่า
ได้ครับ
ทำได้เมื่อไหร่จ๊ะ
อ่าเดือนหน้าฮะ
เดือนหน้ากรกฎาคมจะจัดให้ ไม่เกินสิบห้า
หลังสิบห้า
หลังสิบห้าหลังสิบห้ากรกฎาคมจัดให้ กินอะไรบ้างเด็กน้อยชื่ออะไรเอ่ย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
เด็กหญิง
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งคนติดตามตลอดหรือเปล่า
ค่ะ
ติดตามตลอดเป็นผู้หญิง เขาจะให้ไปเกิดแล้ว
ชื่ออะไร
พร้อมไหมยัง
ไปก็ได้ค่ะไม่อยากอยู่กับมันหรอกค่ะเห็นหนังหน้ามันมากเลยค่ะหลวงตา
อาจจะเย็นเย็นจะเพิ่งตีกัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรก่อน
อยากมองหน้า
ไม่อยากมองเหรอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อดาวดีค่ะ
ดารุณี
ค่ะ
ดารุณียังเคืองอยู่เหรอ
เห็นแก่ตัวมาก
มีกี่ถุง
ตาอย่าไปช่วย เห็นแก่ตัวมันรักแต่ตัวมันหลวงตาอย่าไป
เหรอโกรธขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ด้วยเหตุผลอะไรจ๊ะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
และเขาเป็นมะเร็งเกี่ยวข้องกับเราเปล่า
เกี่ยวค่ะ หนูแหละยัดเยียดโลกให้มันเลยแหละหลวงตา
เหรอ ด้วยเหตุผลอะไรว่าถึงเกลียดกันขนาดนี้
มันฆ่าหนูไง
โดยเจตนา
ค่ะ
เออใจเย็นๆไม่ต้อง action
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เอาเป็นว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องณเวลานี้ขอแก้ไขแก้ตัวแล้วขอบวชให้เธอไปเลยดีกว่า เธอได้สิบห้าวันใช่ไหม
มันพอหรือเปล่าคะสิบห้าวันนะหลวงตา
ก็เอาตาม rate มาตรฐานไปก่อนดี
อืมถ้าไม่ได้ไปก็เดี๋ยวก็มาเอาใหม่นะหลวงตา
เอาไปใหม่เขาก็จะรู้ตัวเองอะว่าเขาอะเขา work หรือไม่ work เขาไม่ work เขาก็ต้องมานับหนึ่งใหม่อยู่ดีตั้งใจปฏิบัติบวชไว้แล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งดูถูก อาจจะเคร่งเครียดก็ได้ เอาจริงเอาจังก็ได้
ก็แล้วแต่ค่ะ
แต่ก็ยังขอเคืองไว้ก่อน
ค่ะ
ยังไม่
ให้ได้รู้ว่าเนี่ยมี ดารุณีอยู่ในตัวนะ สามารถที่จะกดปุ่มได้ตลอดเวลา
อ๋อยังยังมีรีโมทอยู่ในมือ
ใช่ค่ะ
<coughs> พร้อมกด
ใช่ค่ะ
ถ้าปฏิบัติไม่จริงกด
ใช่ค่ะ
ตามนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่ามีผู้เฝ้าเหตุการณ์
ใช่ค่ะ อย่าล้อเล่นนะ
เดี๋ยวเขาอาจจะปฏิบัติ
อย่าล้อเล่นนะ อย่าบอก
เดี๋ยวเขาอาจจะปฏิบัติดี อาจจะเห็นใจกันก็ได้
ก็ไม่ว่าค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะ
ดูผลงานก่อน
ใช่ค่ะ
อตั้งใจปฏิบัตินะ วิญญาณจะได้หายแค้นหายโกรธ
ครับ
อ่ากินอะไร
แล้วก็งดลงด้วยเรื่องเห็นแก่ตัวนะคะ
อ่าอ่าอ่าตอนนี้
เวลารักคนอื่นมั่งเถอะ
เหรอใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอาจจะธรรมะอาจจะเข้าไปล้างใจก็ได้
เอากินอะไรครับ
อย่าพึ่งปิดประตูความหวัง
ค่ะ ให้โอกาสแล้วนะคะ
อ้าว กินกินอะไรบ้าง
อาหาร
ดารุณีกินอะไร
หนูจะไปกินเหมือนชาวบ้านเหรอหลวงตา
กินแบบไหน
อืมหลวงตาจะโกรธหนูไหมล่ะ
บอกก่อน
พูดไปดูตามหลักฐานเหตุผล
อืมหนูอยากกินมากเลยอะ
กินอะไร
ปลากระพงนึ่งมะนาว
อ๋อ
ไหวไม่ไหว
ไหวอะ
ได้ครับ
จัดให้
ปลาหมึกปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวอย่างเงี้ยหลวงตา
โอ้โห กินเวอร์เวอร์
นะขอดารุณีสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะหลวงตา อย่าเห็นแก่ตัวนักเลยนะตัวเองยังกินได้เลยอะหลวงตา
อะ เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าวเหรอ
ไม่ดักเขาเขากำลังคิดอยู่
กำลังคำนวณอยู่
ตามนี้สองอย่างน้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เอาค่ะ
เอาอะไร
หนูจะเอาชุดทหารค่ะ พร้อมกับปืนด้วยค่ะ
ดารุณีจะ ดารุณีจะเป็นทหารบก
ค่ะ
ชุดลายพราง
ค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ทหารเสื้อผ้าได้แล้ว ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะ
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวค่ะ
หลายสิบหมอสิบเรียบร้อยสังฆทานหนึ่งชุด
ได้ค่ะหลวงตาอย่าลืมปืนหนูด้วยนะคะ
อย่าลืมปืนน้อง
เอาปืน
ซื้อปืนให้หนึ่งกระบอก
ปืนยาวนะ
ค่ะ ตัวยาว
ปืนยาว
ค่ะ
พกไปถล่มเลยเหรอ
ค่ะ
ไปป้องกันไปประกาศศักดา
เอาเลยเอ็มพก
ไปประกาศสัปดาห์ค่ะ
ว่านี่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อย่าลุกลาน
อย่าลุกลาม ค่ะแล้วคนในบ้านลุกลามลุกหือก็ยิง
ยิงด่าเลย
พร้อมยิง
ใช่ค่ะ จะให้รู้ว่าบ้านเรานะต้องมีคุณธรรมนะ
ใช
ตรงไปตร่งมามีเมตตานะตาคันใดหือก็จากการเลยหลวงตา
อย่าละลานตามนี้
ใช่อย่าละลามกันนะคะ
ดีมาก โอเค ทุกอย่างจบแล้วไปได้
ค่ะ
bye
เรียบร้อยนะคะ
bye bye
แล้วเมื่อไหร่นะคะหลวงตา
ฮะ
เมื่อไหร่อะนะคะ
หลังวันที่สิบห้าไปแล้ว
สิบห้ากรกฎาคม
ไว้เจอกัน
เจอกัน bye bye
ค่ะหลวงตา หนูจะรอนะคะ
แน่นอนต้องรอสิเขายังมาไม่ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เรียบร้อยไปได้
ค่ะหลวงตาหลวงตาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี